สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรอบรั้วเกษตรนนท์รายการที่จะทำให้ทุกท่านรอบรู้ข่าวสาร
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ รอบรั้วเกษตรนนท์ ทันต่อสถานการณ์งานส่งเสริมค่ะ
สำหรับช่วงนี้นะคะ สถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ ก็ส่งผลกระทบนะคะ เป็นวงใหญ่นะคะ มีผลกระทบกับร่างกายของพวกเรามากเป็นอย่างมากเลยใช่ไหมแล้วทีเนี้ยสำนักงานเกษตรจังหวัดนนทบุรีของเราเนี่ยจะมีการดำเนินการยังไงบ้างคะ
ใช่ ใช่ค่ะ สำนักงานเกษตรจังหวัดนนทบุรีของเรานะคะ ก็จะมีการจัดโครงการส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตรนะคะ โดยมีการเสนอแนะให้เกษตรกรนะคะ รู้จักเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางการเกษตรทดแทนการเผา การจัดกิจกรรมถ่ายทอดความรู้ให้ความรู้แก่เกษตรกรค่ะ
ค่ะ
ณ สดปชนะคะ ตำบลบางบัวทอง อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีค่ะ
อ๋อต่อไปนะคะในเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็จะลดลงไปด้วยเช่นกันนะคะ
ใช่ค่ะ
เราไปดูกันเลยค่ะว่าที่อำเภอบางบัวทองเขาจัดกิจกรรมยังไงกันบ้าง ไปกันดีกว่าค่ะไปค่ะไป
ไปกันเลยค่ะ
สำนักงานเกษตรจังหวัดนนทบุรีร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอบางบัวทองขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาการเผาในพื้นที่การเกษตรโดยใช้กลไกของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนจัดอบรมถ่ายทอดความรู้และพัฒนาศักยภาพเกษตรกรเพื่อรวมกับจัดทำแผนชุมชนด้านการแก้ไขปัญหาการเผาและถ่ายทอดความรู้ด้านการหยุดเผาผลกระทบที่เกิดจากการเผาโดยเน้นจัดกระบวนการเรียนรู้ให้เกษตรกรเป็นศูนย์กลางสรุปองค์ความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นพัฒนาวิธีการผลิตมุ่งสู่การทำเกษตรปลอดการเผาโดยมีเกษตรกรเป้าหมายจำนวน สามสิบ รายเข้าร่วมอบรม
แล้วในส่วนของกรมส่งเสริมการเกษตรของเรานะคะ ก็มีในเรื่องของแนวทางการส่งเสริมการหยุดเผาด้วยค่ะ จะเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
วิธีการไถกลบแบ่งเป็นสองวิธีดังนี้ วิธีแรกคือการไถนาบนที่แห้งโดยไถกลบตอซังและฟางข้าวด้วยไถหัวหมูเพื่อพลิกกลบตอซังและฟางข้าวไว้ใต้ดินให้ย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยพลิกเอารากหญ้ามาตากแดดให้แห้งตายรวมถึงพลิกให้ไข่แมลงและเชื้อโรคมาโดนแดดตายจากนั้นก็ใช้พรวนสองแถวทำการย่อยหน้าดินให้เล็กลงสำหรับรองรับการงอกของเมล็ดข้าวต่อไป วิธีที่สองคือการไถกลบในพื้นที่นาน้ำไถจานเพลาหมุนไถกลบตอซังและฟางข้าวไว้ใต้ดินให้ย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยพลิกเอารากหญ้ามาตากแดดให้แห้งตายรวมถึงพลิกให้ไข่แมลงและเชื้อโรคมาโดนแดดตายต่อมาก็ใช้จอบหมุนตีเทือกเพื่อตีดินและทำเทือกสำหรับหว่านตมหรือปักดำข้าว ตอซัง ฟางข้าว หรือเศษวัสดุการเกษตรอื่นๆที่เหลือทิ้งในแปลงเพาะปลูก ยังสามารถนำมาทำปุ๋ยอินทรีย์เพื่อใช้ทดแทนปุ๋ยเคมีทำให้ลดต้นทุนการผลิตและลดปัญหาสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ยังนำเศษวัสดุการเกษตรมาใช้เลี้ยงสัตว์ เช่น นำฟางข้าวมาอัดก้อนเพื่อใช้เป็นอาหารโค ประโยชน์อีกอย่างของเศษวัสดุการเกษตรก็คือใช้เป็นพลังงานทดแทน โดยนำมาผลิตเป็นเชื้อเพลิงอัดเม็ดหรืออัดก้อนเพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิงให้ความร้อนในการผลิตทางกระบวนการอุตสาหกรรมหรือการทำอาหารในครัวเรือน ประโยชน์ของเศษวัสดุการเกษตรยังไม่หมดแค่นี้นะ ยังนำมาใช้เป็นวัสดุในการเพาะเห็ดเพื่อรับประทานหรือว่าเอาไว้ขายหรือจะนำไปต่อยอดผลิตเป็นกระดาษก็ยังได้เลยนะ